สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ วันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลสองคู่นะครับที่ให้มาฝากกันนะครับ ผมก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างอ่าลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะเปิดไม่ใช่สิ วันนี้ไปเยือนนะครับไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ ก็จะเตะกันคู่เร็วเลยนะในวันนี้นะครับ ก็คู่นี้นะครับสถานการณ์ปัจจุบันลิเวอร์พูลทีมเยือนนะครับ อยู่อันดับสองเลยนะครับ สามสิบสี่ คะแนนจาก สิบห้า เกมนะครับ ก็ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่สองคะแนนนะ ก็คือวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จ่าฝูงจะเปลี่ยนมือก็เป็นได้นะครับ ส่วนพาเลซนะครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มี สิบหก คะแนนจาก สิบห้า เกม ก็อยู่ห่างจากโซนตกชั้นอยู่ เจ็ด แต้ม ผลงานช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้อ่าทำให้เรื่องของตำแหน่งผู้จัดการทีมเนี่ยมันมีการวิจารณ์อยู่เหมือนกันนะสำหรับรอยฮอดจ์สันนะครับ ก็แพ้มา สาม จาก สี่ เกม และชนะเกมเดียวจาก แปด นัดก็ผลงานไม่ดีเท่าไหร่ก็ตามสภาพเลยนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคแหละในกลางสัปดาห์มีเกมยูโรปาลีกแต่ว่าพวกเขาการันตีแล้วว่าเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเกมนี้เนี่ยสามารถโฟกัสได้เต็มที่เลยนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เอาอยู่แล้วแหละ เพราะว่าต้องการทำแต้มเพื่อแซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับ เรื่องความพร้อมเนี่ยโอเคแหละอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขาดประตูมือหนึ่ง อย่างอลิสันเบเกอร์ขาดโจเอลมาติปขาดแอนดรูโรเบอร์สันขาดโชต้าแต่ว่าลิเวอร์พูลก็มีตัวทดแทนที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้เนี่ยไปเยือนพาเลซที่จะบอกว่าอ่าเป็นรองทุกด้านนะผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะจัดหนักนะครับ ราคาวันนี้ หนึ่งจุดสองห้า ผมมองว่าอย่างน่าเลือกเชียร์ที่ลิเวอร์พูลน่าจะชนะขาดได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ จะเป็นเลสเตอร์เจอกับพลีมัธนะครับ เลสเตอร์ตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ มี สี่สิบหก แต้มจาก สิบเก้า เกมนะครับ ทิ้งอันดับสองอย่างอิปสวิชอยู่ หนึ่ง แต้ม ส่วนพลีมัธน้องใหม่นะครับ มี ยี่สิบสอง คะแนนจาก สิบเก้า เกมอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่ผลงานค่อนข้างโอเคในปีนี้นะครับ แต่จริงๆก็ถือว่าไม่ได้ดูดีเท่าไหร่ เพราะว่าผลงานภาพรวมเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้จริงๆนะครับ บทจะชนะก็เล่นดีมากๆ อย่างเช่นวันที่ชนะนอริชเนี่ยชนะไป หกสอง นะครับ วันที่ชนะเชฟเวนก็กดไป สามศูนย์ แต่ว่าส่วนใหญ่นอกนั้นเนี่ยก็จะแพ้ไปส่วนใหญ่นะ แพ้ไบสตัน แพ้บริสตอล แพ้สวอนซีแพ้อิปสวิชก็คือจะโดนยิงเยอะมากๆเหมือนกันนะครับคือวันไหนเล่นไม่ดีก็คือไม่ดีเลยเหมือนกันซึ่งวันเนี้ยเจอกับเลสเตอร์ผมคิดว่าก็เป็นงานที่หนักนะเพราะว่าเลสเตอร์เป็นทีมที่เกมรุกจัดจ้านแล้วก็เหนือกว่าในเรื่องของคุณภาพทีม ยิ่งสถิตินอกบ้านของพีมัสไม่ดีด้วยนะครับ ปีนี้ในบ้าน เก้า นัด แพ้ไปแล้วหกเสมอสามไม่ชนะใครเลยนะก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นผมมองว่าเกมนี้เนี่ยการไปเยือนเลสเตอร์ผมว่าโอกาสรอดจะมีน้อยจริงๆนะครับส่วนจะโดนกี่ลูกเนี่ยก็ต้องลุ้นกันนะแต่ผมคิดว่าด้วยความที่เลสเตอร์ภาษีดีกว่า ในบ้านก็เก่งด้วยผมว่าเกมนี้น่าจะยิงขาดได้กับเรท หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ สรุปสองคู่วันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์ก็จะมีอ่า เลสเตอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ